ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับ เจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ค่ำคืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้คอบอลได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมไปที่ลอนดอนนะครับ เกมระหว่างสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอล ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เหมือนเดิมทุกวันทุกคลิป ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ แลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องทัศนะ เข้ามาแชร์ เข้ามาขอทัศนะกันได้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ เช็คความพร้อมของทั้งคู่อันดับตารางคะแนนนี่โอ้โหออกเบียดติดกันเลยนะครับ เป็นสองทีมที่ฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับ แมนยู ยี่สิบเก้า แต้ม สเปอร์ ยี่สิบเจ็ด แต้ม ผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับ สเปอร์เองอ่ะมีปัญหากับอาการบาดเจ็บนักเตะเล่นงานนี่โอ้โหทั้งฤดูกาลเลยนะครับ ผลงานของปอสเตโกกูก็เลยไม่ค่อยสม่ำเสมอแพ้ สาม จาก ห้า เกมหลังสุด แล้วก็ สอง เกมหลังแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สี่ ในคาราบาวคัพรอบรองนัด สอง เอฟ เอ คัพก็ตกรอบครับบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า ส่วนแมนยู ห้า เกมหลังชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดลุยศึก เอฟ เอ คัพก็เฉือนชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง เกมนี้เป็นเกมที่ สาม ที่เจอกันในฤดูกาลนี้นะครับพรีเมียร์ลีกเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยสเปอร์บุกไปชนะ สามศูนย์ แล้วก็ฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับสเปอร์ก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเจอกันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายอ่ะว่าเจอกันเมื่อไหร่นี่มันตลอดแล้วพักหลังๆเจอกันนี่ซัดกันยับเลยนะครับเช็คความพร้อมในเรื่องของนักเตะอย่างที่บอกนะครับสเปอร์ก็ต้องเห็นใจทางด้านน้าแอนนะปอสเตโคคูนักเตะตัวหลักเจ็บเพียบเลยอ่ะวันนี้ดีหน่อยอาจจะได้รอเช็คฟิตอูโดกี้นะครับติโบแวนเนอร์วิคาริโอเบนเนนจอห์นสันแล้วก็เจมส์แมดดิสันแต่ก็เชื่อว่าก็คงจะไม่หายทั้งหมดหรอกนะครับตัวที่เจ็บก่อนหน้านี้โอโดแบร์ดากูชินนะครับมีโซลันกี้โรเมโลแล้วก็ริชาริซอนรวมไปถึงแบ็กอย่างฟานเดอร์เฟนก็ยังไม่พร้อมในเกมนี้แมนยูครับตัวเจ็บนะครับถ้าเป็นตัวหลักเลยก็ลิซันโดมาร์ติเนสเจ็บหนักพักยาวปิดเทอมแน่นอนนะครับตัวอื่นประตูอย่างไบเยนดีก็เจ็บอีกนะครับจอห์นนี่อีแวนเมสันเมาส์รวมไปถึงรุกชอก็ไม่น่าจะได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะจัดชุดที่ดีที่สุดที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะครับโดยเฉพาะทางด้านอ่าสเปอร์อ่ะไปดูครับประตูอย่างวิคาริโอนี่อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอ่ะแนวรับมีทางด้านดานโซเปโดปอโลเจสเปนแล้วก็อาร์ชลีเกมิดฟิลด์เบนทันคูอีบิสุมาแล้วก็ครูเซฟสกี้เกมรุกมีซอนทังเมนมีมาติสเตลนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเจ้าหนูไมกี้มัวก็อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือถ้าเบนเนนจอห์นสันเช็คฟิตผ่านก็เป็นจอห์นสันนะครับทีมเยือนแมนดูแมนยูครับจัดมาเต็มอัตราศึกแน่เกมรุกก็คงจะเป็นฮอยลุนนะครับออกสตาร์ทตัวจริงอามัดดิโลบูโน่เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์มีอูกาเต้กับคอบบี้เมนูนะครับแนวรับมาไทเดลิกแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ทางด้านโยโรส่วนวิงสองฝั่งมัสลาอุยกับทางด้านดาโลหรือจะเป็นทางด้านดอกูก็ได้นะครับตัวใหม่นะครับประตูเป็นโอนาน่านะครับอ่ะวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นฟุตบอลที่ เปิดสู้กันแน่นอนสเปอร์เองเนี่ยโดย ดี เอ็น เอ โดยธรรมชาติของของนาแอนนะครับเป็นฟุตบอลเกมบุกตัวเจ็บจะเยอะสไตล์ก็ยังคงเดิมนะครับโดยเฉพาะมีแกนหลักอย่างซอนฮังมินคูรูเซฟสกี้เป็นตัวที่แบบประคองเกมลุก ดีหน่อยที่โซลันกี้เจ็บแล้วได้มาติสเตลมาส่วนแมนยูของอโมริมเองก็คงจะเป็นเน้นแบบรัดกุมนะครับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับซึ่งทีเด็ดก็เป็นอามัดดิยาโลเป็นทางด้านบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มีตัวที่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างพวกทางด้านกานาโชนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าการเปิดหน้าแรกสู้กันแบบนี้โอกาสที่จะยิงกันเยอะมีสูงมากนะครับโอกาสที่จะยิงกันเยอะมีสูงมากผมเชื่อว่าคู่นี้ยิงกันเยอะมากนะครับแต่ถ้าเลือกผลแพ้ชนะผมว่าวันนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่น่าแพ้ครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ไม่น่าแพ้อย่างน้อยๆเกมในบ้านเนี่ยน่าจะยื้อผลเสมอได้นะครับอ่าคู่นี้ผมชอบไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็คิดว่าคู่นี้จะยิงกันเยอะส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไหนๆก็มาพรีเมียร์ลีกละเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมตันวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์สะดุดมาอยู่สองเกมล่าสุดนะครับทั้งฟุตบอล เอฟ เอ คัพแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่บุกไปเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง เกมนี้ต้องเอาครับต้องชนะสถานเดียวไม่งั้นเนี่ยโดนอาร์เซนอลไล่จี้ตูดแน่นะสองคู่วันนี้นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ชอบไปที่สองทีมเจ้าบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ